โอ้ยสุกี้เงียบเลยสุกี้ เอ ไอ สวัสดีสวัสดี คนหลายมีกำไรแล้วล่ะ ผู้เพิ่นฟ้าวไปก่อนแล้วก็มีเนาะ เบิดบ่อนไปแล้วล่ะว่าซั่น หาป้าแตนคือเก่าหั้นแหละอยู่นำกันพู้น แตนเลาก็ อยู่กับ ลูกอยู่พู้นแหล้วอยู่ลำพูน มาทักมาทายกันนะจ้า บ้านพี่น้องฝนตกบ่น้อ เบิดบ่อนไปแล้วล่ะว่าซั่น หาป้าแตนคือเก่าหั้นแหละอยู่นำกันพู้น ยายเสาก็ขอเวลาบ่หลายดอกจ้า เป็นเนาะ ผู้ไปเป็นแล้วเขาก็ไป เขาก็ดูแลอยู่เขาไปก็ได้ ไกลมาไกลก็ทักทายได้เด้อจ้ายายเสา เปิดบ้านแล้วไผสิมาเปิดบ้านให้ยายเสา น้อ คนหลายมีกำไรแล้วล่ะ ผู้เพิ่นฟ้าวไปก่อนแล้วก็มีเนาะ อนุญาต บ่ได้ไปไสมาไสดอกเขาก็หาเฮ็ดงานไปชั่วคราวก็เหลือแต่หมู่ไปบ่คันเฮ็ดจั่งใดดอกชีวิตบั้นปลายคือได้อยู่สองเฒ่านี่ลูกก็หลั่งก็ไปอยู่นำเลาพู้นล่ะแต่ก็มันก็หากินอยู่กรุงเทพแล้วบักหลั่งตาคือบ่ขึ้นน้อหรือแม่นหรือแม่นไอ้ดาว นี่เสาคนขี้ร้ายเนาะเสริมเติมแต่งเนาะก็ส่ำนี้ส่ำเก่านั่นล่ะคนผู้เก่าอ๋อพี่แตนเหรอพี่แตนเนาะอืมสวัสดีจ้าวันหน้าพ้อกันใหม่จ้าเจ้า <laughs> ขอบคุณในการเพื่อนๆจ้าหลั่งก็ไปอยู่นำเลาพู้นล่ะแต่ก็มันก็หากินอยู่กรุงเทพแล้วบักหลั่งสวัสดีจ้าวันหน้าพ้อกันใหม่จ้าอยากหยังก็ไปหาซื้อกินน่ะมันสิได้มีแรงว่าซั้น <laughs> ขนาดเติมแล้วก็ส่ำนี้แล้ว <laughs> พยุงหัวใจไว้ให้มันคุ้มค่า อยากหยังก็ไปหาซื้อกินน่ะ มันสิได้มีแรงว่าซั้น บ่รู้ว่ามีหลานเป็นจั่งใด โอ้ย สุพีเงียบเลยสุพี พี่บูก็คือกัน พี่บูก็มีหลานมันคือลูกบ่ ยายเสามีแต่ลูกก็เลย ธรรมดาแหล้วคนมี อ๋อ พี่แตนเหรอ พี่แตน ทายกันนะจ้า เชิญเข้ากล้องหน่อย หลายหลายเด้อจ้า หลานเนาะ ยายเสาบ่ ยายเสาบ่มีหลาน ยายเสาก็เลยบ่รู้ว่ามันเป็นจั่งใดนะ บ่ต้องไปเฮ็ดงานดอก บ่ต้องเดินทางไปไสว่าซั้นว่า เขาสั่งไว้คือหยังนี่เดะ ได้เพื่อนๆจ้า พี่บูก็คือกัน พี่บูก็มีหลานมันคือลูกบ่ ยายเสามีแต่ลูกก็เลยบ่ ใกล้มาไกลก็ทักทายได้เด้อจ้ายายเสา เปิดบ้านแล้วไผสิมาเปิดบ้านให้ยายเสา พอในห้องข้อยพี่เปียงเนาะแฮ่งตั้งแต่ รุ่นพี่หลายปีอยู่ตั่วก็ยังสวย ธรรมชาติของคนเฒ่าจั่งซี้ล่ะเนาะพี่น้อง มันคือลูกบ่ล่ะ